ไอ้ได้ไปครับเวียดนามอ้ายมื้อนี้
ได้
ได้ตัวใดครับ
มีสี่
ได้สี่บ่
แม่น
มีเม็ดเดียวบ่ครับ
มี
ตัวใดครับ
49
49
49
แล้วเลขหกตัวเลยครับ
เลขหกตัวมี2 4 5 6 7 9
245 245679
แม่น
เบย ได้สี่บ่ติ
แม่น
เม็ดเดียวเด้
49
49เลขหกตัวคือ
2 4 5 6 7 9
245679โอ้เมื่อวานได้ยินข่าวว่ามาเหมือนตัวนี่ บอกว่าให้บอกเม็ดเดียวเมื่อวานนี่บ่บอก66มาอีหลี เอาดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับ สูตรของพี่ดอกรักเดินยาวนานแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับ